จริงๆแล้วเราทุกคนล้วนมีความฝัน อยากมีอิสระ อยากมีความสุข อยากบินได้ ซึ่ง Ocean Wing สามารถมอบสิ่งเหล่านี้ให้ท่านได้ครับ เพราะ paragliding เนี่ยมีเรื่องของความสูงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย โดยธรรมชาติแล้วมนุษย์ก็กลัวความสูงทุกคนแหละครับ แต่ถ้าเราเข้ามาเรียนรู้มากขึ้น เราจะรู้ว่า paragliding เนี่ยสามารถควบคุมได้นะครับ และไม่น่ากลัวอย่างที่คิด Ocean Wing ได้ปรับหลักสูตรแล้วนะครับทำให้มันง่ายขึ้นกว่าในอดีตหลายเท่าตัวนะครับ จึงทำให้เด็กอายุ7ขวบ8ขวบ ผู้หญิง ผู้สูงอายุ แม้แต่ผู้พิการก็ยังสามารถทำการบินได้นะครับนั่นแสดงว่ามันไม่ยากแล้วสำหรับความกลัวนะครับ เป็นสิ่งที่เรามีอยู่ด้วยกันทุกคนนะครับ แต่ถ้าเราสามารถทำการบินได้แล้ว เราจะมีการควบคุมความกลัวโดยอัตโนมัติครับสำหรับกีฬาทางอากาศหรือ paragliding เนี่ยเป็นความฝันของมนุษย์ทุกท่านนะครับ ที่ต้องการบินให้ได้นะครับ แต่เนื่องจากกีฬาชนิดเนี่ยอยู่ไกลจากตัวเรานะครับทำให้คนเข้าถึงยากนะฮะแนะนำอย่างนี้นะครับว่าให้ท่านหาสถาบันการเรียนการสอนที่ถูกต้องนะครับ เรียนเป็นขั้นตอนอัตราของความเสี่ยงภัยต่ำนะครับ ให้เข้าหาผู้ชำนาญการพิเศษเท่านั้น การบินไม่ใช่เป็นเรื่องยากนะครับ และเป็นเรื่องสนุกสนาน เป็นเรื่องน่าตื่นเต้น และเป็นเรื่องความท้าทายสำหรับโรงเรียน Ocean Wing นะครับ เป็นโรงเรียนที่ได้รับรองความถูกต้องตามกฎหมาย ภายใต้สมาคมการกีฬาทางอากาศแห่งประเทศไทยนะครับ เรามีประสบการณ์การฝึกสอนมากว่า 28 ปี มีนักเรียนเข้าทำการฝึกสอนมากกว่า 40 ประเทศ ด้วยเหตุนี้ท่านจึงมั่นใจได้ว่าเราจะทำให้ท่านบินได้ด้วยความปลอดภัยและง่ายครับ